Audio Jungle. Audio Jungle.
วันนี้เราจะไปไหนกันเนี่ย
วันนี้นะคะ วันนี้จะไปดูรถสักหน่อย เพราะว่าอยากหารถมาไว้แบบ ซื้อข้าวแกงอะไรอย่างงี้ที่บ้าน
อืมรถซื้อแกงไม่แรงแต่แกงถูก ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย ตลาดรถยนต์ เอ พี ใช่ไหม
ใช่ตลาดรถตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดรถยนต์ เอ พี ค่ะ
เหรอครับ
ว้าว มีรถสวยๆเยอะเลยนะแต่เห็นเขาว่าขึ้นชื่ออะก็คือ
อืม
J Motor Trade
อยู่ตรงไหนอะนะ
เนี่ยอยู่เต็นท์แดงๆเนี่ย เดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหน
เดี๋ยวเจ้เจ้แป๊บหนึ่งนะทำไมรถเจ้มันเอียงๆอ่ะ
ฮะ ตอนเนี้ยเหรอ เอียงเอียงเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยววนเดี๋ยววนก่อนวนก่อน
เฮ้ย
วนก่อน
มันเอียงอ่ะ
ใช่มันเอียงวนไปจอดก่อนวนไปก่อน
จะรอดไหมเนี่ยตอนนี้
รอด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 
จะรอดไหมอ่ะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย รถเอียง ตายแล้ว ทำไง ไปดูก่อนข้างไหนเนี่ย
ลงไปดูก่อน
โอ้ย เฮ้ย รถทำไม เป็นอะไร อุ้ยว่าแล้วยางแบน ทำไงล่ะทีนี้ โอ้ย ไปต่อไม่ได้รีบก็รีบ ทำไงดี เฮ้ย ใครก็ได้ ยางแบนค่ะ สูบยังไง ทำไม่เป็นอ๊ะ
A few moments later. Wow.
พี่
ครับผมรถเป็นอะไรครับ
ช่วย รถรถยางแบนค่ะ
โอเคครับน้องมีตัวช่วยอุปกรณ์ฉุกเฉินไหมครับ
ตัวช่วยอุปกรณ์น่าจะมีมีอยู่ค่ะ มีอยู่
โอเคครับเดี๋ยวเปิดเปิดเปิดกระโปรงน้องนะครับอ๋อไม่ใช่ครับเปิดฝาท้ายครับ
เปิดกระโปรง <laughs> เอาตายแล้ว ตายแล้ว
ไม่ต้องตกใจครับมีสลักดึงฝากระโปรงครับ
อยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้
นี่ไงนี่ไง
เขาใช้อะไรบ้าง ตอนนี้
ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องช่วยปะยางฉุกเฉินนะ ครับในกรณีที่รถเกิดยางรั่วเหยียบตะปูนะครับสามารถใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนี้นะครับเพื่อประหยัดเวลาในการหมุนล้ออะไหล่และที่ขาดไม่ได้เลยต้องมีน้ำยาด้วยครับอ่า
อ่า อ่ะน้ำยา
นี่ครับผมเป็นน้ำยาประฉุกเฉินนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันครับว่าเขามีขั้นตอนหรือวิธีการยังไงไปกันครับ
ไปค่ะ
โอเคครับสำหรับลูกค้าหรือใครที่กำลังใช้งานไม่เป็นนะครับในกรณีที่รถยางแบนนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยรถสมัยใหม่เนี่ยจะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะเขาเรียกว่าตัวปะยางฉุกเฉินนะครับส่วนมากจะมีมาให้แล้วสำหรับรถใหม่ๆบางแบรนด์ถ้าเป็นในสมัยก่อนก็จะเป็นล้ออะไหล่นะฮะแต่ยุคสมัยของยานยนต์ของเราเนี่ยนะครับมีการปรับเปลี่ยนตามยุคตามเทรนด์ก็เลยล่นเวลาในการปะยางหรือเปลี่ยนล้อโดยการมีเครื่องนะครับเดี๋ยวไปสาธิตกันครับว่าวิธีการใช้งานของเขาเป็นยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่านะครับผมอันดับแรกเลยนะครับเรามีตัวเครื่องนะครับเราก็วางลงไปกับพื้นครับอ่านี่เลย นะครับ ก่อนจะวางลงไปกับพื้นนะครับมันจะมีสาย สายสีดำนะครับ น่าจะยาวประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ เราก็แกะอุปกรณ์ตัวนี้ออกจากเครื่อง
อืม
แล้วก็จะมีสายรัดนะครับ เราทำการคลี่มันซะ คลี่สายนะครับ ไม่ได้คลี่อย่างอื่น
<laughs>
อาจจะยากนิดนึง โอเค นะครับผม ส่วนสายนี้นะครับ สามารถเอาไปเสียบกับตัวรถก็คือช่อง power outlet นะครับ เสียบกับตัวรถนะครับผมก่อนจะเสียบนะครับ
ค่ะ
จะมีสีปลายสีทองทองนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวรมเข้ากับยางรถยนต์ เราก็แค่เปิดน็อตนะครับ ไม่เรียกน็อตดิ จุกยางนะครับ
จุกยาง อ่า
อ่า นะครับไม่ง่าย แค่หมุนเข้าไปกับตรงนี้ครับ
หมุนเข้าไปเลยหมุนเข้าไปเลย
ดีจัง
อ่า แค่นี้นะครับผม เมื่อแน่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้สายนะครับ เอาไปเสียบกับช่อง power outlet ข้างในครับ ก่อนเสียบช่อง power outlet นะครับ รถจะต้องสตาร์ทหรือบิดกุญแจไปที่ on ก่อนนะครับ เพื่อเลี้ยงไฟเพื่อให้เครื่องตัวนี้ทำงานนะครับ หลังจากนั้นครับน้องสปอยง่ายๆครับ
อืม ค่ะ
น้องก็เอามือกดลงไปครับกดครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็รอให้เครื่องทำงานจนกว่าลมยางนะครับ แล้วก็มีตัววัดว่าขนาดลมยางเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีบ่งบอก แค่นี้ครับง่าย
อ๋อ
A few minutes later.
ๆ ครับผม เราได้ปริมาณลมยางที่พอเหมาะแล้วนะครับ เราก็ทำการปิดเครื่องครับ
ค่ะ อ่า
แล้วเราก็เก็บอุปกรณ์แค่นี้ครับ ง่ายๆ
ง่ายมากเลย
อย่างนี้ก็เดินทางต่อได้แล้วครับเพื่อปืระหยัดเวลาในการเปลี่ยนยางอะไหล่นั่นเองครับผม
อ ม ค่ะ สะดวก รวดเร็ว ดี
ใช่ครับ สะดวกรวดเร็วแล้วก็ดี
<laughs>
แล้วก็ลดระยะเวลาในการเดินทาง
ค่ะ โอ้โห สะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าสำหรับสปอยนะคิดว่าคงไม่ค่อยปลอดภัยหากจะแบบว่ายางรถคือแบบแบนอยู่กลางถนนแล้วแบบต้องออกมาข้างนอกแล้วทำอะไรเงี้ยเนาะมันคงแบบไม่โอเคอะแต่ว่าถ้าอยากสะดวกรวดเร็วนะคะ
ใช่ครับ
ก็มาได้ที่นี่เลยนะที่ J Motor Trade นะคะ เพราะเขามีบริการดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมมากันนะคะที่ J Motor Trade นะคะ วันนี้สปอยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เจ มอเตอร์เทรด เปิดให้บริการมากกว่า สิบ ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์ เอ พี บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ สามสิบ ประมาณ ยี่สิบ เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า หรือ ไลน์ แอท เจ มอเตอร์ คุณภาพเกรด เอ เลือก เจ มอเตอร์เทรด ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ